ชื่อ Waratep Trirut รหัส 116040462014-4 ครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรแกรม Random หรือสุ่มตัวเลขระหว่าง 1 ถึง 99 ครับ ส่วนตรงนี้คือ int answer ครับ จะประกาศตัวแปร 1 ถึง 99 ครับ ส่วนตรงนี้คือ do ครับ ถ้ารันโปรแกรมขึ้นมาจะขึ้นว่า got a number ครับ ส่วนบรรทัดนี้ ถ้าเราสุ่มตัวเลขมากกว่าคำตอบจะขึ้น too large ครับ แต่ถ้าเราสุ่มตัวเลขน้อยกว่าคำตอบจะขึ้น too small ครับ แต่ถ้าเราสุ่มตัวเลขจนถึง 10 ครั้ง เกิน 10 ครั้ง จะขึ้น the correct answer is แล้วก็แสดงคำตอบเลยครับ ส่วนบรรทัด if บรรทัดนี้ ถ้าสุ่มระหว่าง 1-3 จะขึ้น oh my god ครับ ถ้าสุ่ม 4-5 จะขึ้น excellent ครับ ถ้าสุ่มได้ 6-8 จะขึ้น good ครับ ถ้าได้ถึง 9-10 จะขึ้นโอเคโอเคครับ ส่วนบรรทัดนี้จะแสดงรอบที่เราสุ่มไปครับ มาดูโปรแกรมเลยครับ นี่ครับ ผมจะสุ่มไปเรื่อยนะครับ น้อยไปครับ มากไปครับ อันนี้น้อยไปครับ น้อยไปครับ อันนี้ครับ สุ่มไป 5 ครั้งนะครับ ได้ excellent ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ